แห่คอมเมนต์สนั่นกบสุวนันท์โพสต์แล้วหลังถูกโยงนางเอกในตำนานปมร้อนสาวทอมโดนโยงประเด็นระอุที่หลายคนอยากรู้ความจริงคือใครกันแน่หลังทนายดังออกมาเผยมีแฟนคลับออกมาขอความช่วยเหลือถูกทอมคนสนิทของนางเอกในตำนานคนหนึ่งหลอกลงทุนหมดเงินหกล้านเมื่อดำเนินคดีพบว่าทอมแสบมีหมายจับอีกคดีแถมนางเอกในตำนานคนดังกล่าวยังมาประกันตัวให้ด้วยโดยทนายดังยังให้ข้อมูลบอกใบ้ว่าคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหาเรื่องเมียทำเอามีคนไปโยงหนึ่งในนั้นว่าเป็นนางเอกกอไก่คอมเมนต์พาดพิงต่างๆนานาล่าสุดกบสุวนันท์นางเอกชื่อดังออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ภาพตนเองยิ้มอ่อนพร้อมแคปชั่นสุดพีคด้วยว่า แฮชแท็ก ถูกคนแน่นะวิ แฮชแท็ก ยิ้มอ่อนแล้วหนึ่งท่ามกลางคอมเมนต์กันสนั่นอาทิไหว้สวยรวยกระเช้าดีไหมวิจะได้เลิกมโนกันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถูกคนแน่นะวิเทรนด์ทวิตต้องมาแล้วไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าวิว่าคนละคนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตรงๆไม่ซับซ้อนค่ะวิเชื่อสุวนันท์ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคงจะคิดว่าคนที่เล่นละครกับพระเอกสอนในประเทศไทยมีแค่แม่กบละมั้งถึงได้พูดมั่วๆแบบนี้ฟ้องดีไหมวิคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจบเนอะแม่ลงเองเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ